ด้านของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสมุทรปราการโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับวัดปามประสิทธารามจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาการประเรียนวัดปามประสิทธาราม ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการโดยมีนายณัชวัน อัลภาสเตชะเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธี ภายในงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้นำผู้ร่วมกิจกรรม ถวายราชสักการะ กล่าวถวายพระพรชัยมงคล สดับพระธรรมเทศนา และร่วมเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนเพื่อส่งเสริมบทบาทของศาสนาในการสร้างคุณธรรม จริยธรรม และความปรองดองในสังคมไทย นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เสริมสร้างสันติสุขในชุมชน และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน ขณะที่นายชานนท์วาสิกสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ณ วัดกูดีเตี้ย ตำบลอาสา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า แสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล อันเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชน รวมถึงปลูกฝังหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ให้ประชาชนยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นำไปสู่สังคมที่สงบสุขและเกิดความสามัคคีในชาติค่ะ